รีดริงเรไรกล่อมนึกนายกล่อมใจชาวทุ่ง
สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเอ่อเรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ คือเป็นปรากฏการณ์ของเด็กหญิงคนหนึ่งครับ ที่กำลังก้าวจากเวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเอ่อไปสู่สปอตไลท์ระดับประเทศเลย น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าติดตามมากจริง
คือภาพที่เห็นเนี่ยมันมีcontrast ที่น่าสนใจมากๆนะครับ แบบจากเวทีดินสู่แสงไฟ หรือจากเสียงไมค์บ้านๆสู่แฟลชระดับประเทศอะไรแบบนั้นเลย
ๆ อือหือ เห็นภาพเลยค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากบทความชื่อต้นข้าวสุปรียา จากลูกทุ่งสู่แสงไฟซุปตาร์นะครับ เราก็จะมาลองสำรวจเส้นทางของน้องเขากันเอ่อความสำคัญของการได้ร่วมงานกับคุณเอศุภชัย แล้วก็มีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้างในเรื่องนี้
ค่ะ
แล้วก็เอ่อประเด็นที่มันพีคมาก ๆ ตอนนี้เลยก็คือข่าวล่าสุดที่คุณเอศุภชัยเนี่ยดึงน้องต้นข้าวไปร่วมงานอีเวนต์ใหญ่อีกแล้วนะครับ A Fair อร่อยเกรด A ที่แฟชั่นไอซ์แลนด์วันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ ครั้งที่ สอง แล้วด้วย
ใช่ค่ะ ครั้งที่สองแล้วซึ่งมันยิ่งตอกย้ำว่าเรื่องนี้มันไม่ธรรมดา คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเด็กเก่งคนหนึ่งนะคะ แต่มันอาจจะสะท้อนภาพอะไรบางอย่างเอ่อในวงการเพลงวงการบันเทิงบ้านเรา
ครับ
มันก็น่าคิดนะคะว่าเอ๊ะ อะไรทำให้น้องอายุแค่ สิบสาม จากกาญจนบุรีเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาได้ขนาดนี้
นั่นน่ะสิครับ งั้นเราลองย้อนไปดูจุดเริ่มต้นของน้องเขาหน่อย เอ่อ น้องต้นข้าวอายุ สิบสาม นะครับ มาจากกาญจนบุรี แจ้งเกิดจริง ๆ ตอนอายุ สิบสอง จากรายการดวลเพลงชิงทุน
อ๋อ รายการนั้นดังมากนะคะ
ใช่ครับ แล้วคือคว้าแชมป์ไป หกสิบแปด สมัย โห
โห หกสิบแปด สมัย
หกสิบแปด สมัยนี่คือไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ กลายเป็นแชมป์อันดับ สอง ตลอดกาลของรายการไปเลย
สุดยอดเลยค่ะ
และที่ดูเป็นเสน่ห์มาก ๆ ของน้องเขาก็คือสไตล์การร้องที่แบบมันออกมาจากใจจริง ๆ มีความซื่อๆ บริสุทธิ์ แล้วก็มีstory เบื้องหลังที่แบบจับใจคน คือร้องเพื่อย่านีคุณย่าที่เลี้ยงเขามา
อืม จุดนี้สำคัญมากเลยค่ะ การเป็นแชมป์หลายสมัยเนี่ย อย่างแรกเลย มันสร้างฐานแฟนคลับสร้างการรับรู้ได้เร็วมาก เหมือนการันตีฝีมือไปในตัวนะคะ
ครับผม
แล้วก็มันสร้างความน่าเชื่อถือด้วย แต่ที่มันพิเศษจริง ๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องการร้องที่มาจากชีวิตจริงนี่แหละค่ะ แล้วก็ความกตัญญูต่อครอบครัว โดยเฉพาะคุณย่า
จริงครับ
คือในสังคมไทยเรื่องแบบนี้มันมันทัชใจคนดูมากๆนะคะ มันทำให้เรื่องของน้องเขามีมิติทางอารมณ์ มีความรู้สึกร่วม มันดูจริงอะค่ะ ซึ่งบางทีก็หาไม่ง่ายนะในยุคนี้
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องมันก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลย เมื่อสายตาของคนระดับคุณเอศุภชัยไปเห็นเข้า
ค่ะ ผู้จัดการซุปตามือทอง
ใช่ครับ คือฉายาผู้ปั้นดาวนี่ไม่ได้มาง่าย ๆ นะครับ อยู่เบื้องหลังดาราซุปตาร์ดังๆงั้นเลย การที่คุณเอสนใจใครเนี่ย โอ้โห มันเป็นเรื่องใหญ่ในวงการ
แน่นอนค่ะ
ตามข้อมูลคือคุณเอเห็นน้องในทีวี แล้วแบบประทับใจมาก ไม่ใช่แค่เสียงนะ แต่เห็นภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้น ถึงกับบอกทีมงานว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ร้องเพลงเพราะ แต่มีแววเป็นศิลปินเต็มตัว โอ้โหคำนี้
คำว่าศิลปินเต็มตัวนี่น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ ศิลปินเต็มตัวไม่ใช่แค่นักร้อง
ใช่ค่ะ มันบอกว่า คุณเอมองเห็นมากกว่าแค่เสียงร้อง อาจจะเห็นเสน่ห์บนเวที บุคลิก หรือเรื่องราว หรืออาจจะเห็นศักยภาพที่จะไปต่อในทางอื่นได้อีก ไม่ใช่แค่มองว่าเสียงดี แต่มองทั้งแพ็กเกจเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ และนั่นก็เป็นที่มาที่น้องได้รับโอกาสเป็นศิลปินรับเชิญในงาน A Fair อร่อยเกรด A ที่คุณเอจัดเนี่ยแหละครับ ครั้งที่ สอง แล้วด้วย
ค่ะ
งานนี้ก็ไม่เล็กนะครับ จัดที่แฟชั่นไอซ์แลนด์ ธีมรอบนี้ Paris Fair ร้านค้าดังๆ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าร้าน บรรยากาศอลังการมาก การได้ขึ้นเวทีนี้ก็เหมือนเปิดตัวในพื้นที่ใหม่ ๆ เลย
แล้วประเด็นที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างนะคะ คือการที่คุณเอศุภชัย ซึ่งปกติเน้นปั้นดาราหรือศิลปินกระแสหลักเนี่ย เลือกที่จะให้โอกาสตรงๆ กับน้องต้นข้าว ซึ่งมาจากเวทีลูกทุ่ง ไม่ได้มีค่ายใหญ่ ไม่ได้มาตามระบบปกติ
ครับผม
อันนี้มันมันมีความหมายพิเศษนะคะ มันเหมือนที่บทความเขาสรุปไว้ดีมากว่า นี่คือความสำเร็จที่เงินซื้อไม่ได้ แต่ได้มาจากคุณค่าของคนที่สู้ด้วยตัวเอง
โหคำนี้คมมากครับ
ใช่ค่ะ มันเหมือนเป็นการยอมรับคุณค่าที่มาจากตัวตน ความสามารถจริง ๆ ไม่ใช่จากสังกัด ซึ่งมันต่างจากวิธีที่ค่ายใหญ่ ๆ มองหาศิลปินในระบบตัวเองนะคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจจริง ๆ ครับ แล้วพอข่าวครั้งที่ สอง ออกมาเนี่ย โปสเตอร์ที่แชร์กันในโซเชียล กระแสก็แรงเลยนะครับ
ค่ะ เห็นเหมือนกันค่ะ
คือไวรัลเลยในกลุ่มแฟนคลับ คนที่ตามวงการเพลง คอมเมนต์นี่ ยินดี ชื่นชมกันเยอะมาก เช่น ลูกทุ่งยุคใหม่มาแล้ว เด็กคนนี้อนาคตวงการลูกทุ่ง หรือชมคุณเอว่า พี่เอมองขาดจริง ๆ อะไรแบบนี้
อืม
คนมองว่ามันไม่ใช่แค่ไปร้องเพลงในห้างหรูๆ เสียงจากต่างจังหวัด เสียงจากเวทีประกวด ก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่หลักได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันสร้างความภูมิใจให้คนที่เชียร์น้องมาตั้งแต่แรกด้วยนะคะ
ครับผม
ถ้ามองภาพกว้างขึ้นไปอีกนะคะ กระแสตอบรับดีๆ แบบนี้ หรือปรากฏการณ์ของน้องต้นข้าวเองเนี่ย มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งตอนนี้ก็ได้
ยังไงครับ
จะค่อยๆ ลดลง
อ๋อ เป็นไปได้ครับ
แล้วอีกประเด็นที่เชื่อมกันก็น่าคิด คือการที่คนในวงการบันเทิงแบบคุณเอเข้ามาสนับสนุนศิลปินลูกทุ่งโดยตรงแบบนี้
ครับ
เส้นแบ่งระหว่างสองวงการนี้มันกำลังจางลงหรือเปล่า หรือจะมีการผสมผสานแลกเปลี่ยนทรัพยากร หรือรูปแบบการปั้นศิลปินที่คร่อมสองวงการนี้มากขึ้นในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็น่าจะส่งผลต่อตัวศิลปิน ผลงานวิธีเข้าถึงคนฟังด้วยนะคะ
โห เป็นมุมที่ลึกซึ้งชวนคิดตามเลยครับ แต่ไม่ว่าวงการจะเปลี่ยนไปหรือเส้นทางน้องจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย แกนกลางสำคัญที่บทความเขาเน้นมากๆ ก็คือตัวตนน้องเอง
ค่ะ
ที่แม้จะไปเวทีใหญ่ขึ้น แสงสีสว่างขึ้น แต่ก็ยังพยายามรักษาหัวใจเดิมเอาไว้ หัวใจของเด็กผู้หญิงจากกาญจนบุรี ที่ฝันง่ายๆ คืออยากร้องเพลงให้ย่านีมีความสุขได้ยิ้ม
อืม ตรงนี้สำคัญมากค่ะ
ซึ่งมันก็วนกลับมาที่ธีมหลักที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะครับ คือเส้นทางจากเวทีประกวด สู่แสงแฟลช จากเด็กต่างจังหวัดสู่การเป็นที่รู้จัก เรื่องของน้องเลยไม่ใช่แค่ร้องเพลง แต่เป็นการร้องชีวิตให้คนฟังได้รู้สึกไปด้วยกัน
คำว่าร้องชีวิตนี่มีพลังนะคะ ยิ่งในยุคที่บางทีเราก็รู้สึกว่าอะไรๆมันดูปรุงแต่งไปหมด
จริงครับ
การร้องชีวิตของน้องต้นข้าวมันคืออะไรบ้าง หนึ่ง. ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ต่อรากเหง้าตัวเอง สอง. ความผูกพัน โดยเฉพาะกับครอบครัว อันนี้เป็นอะไรที่สากล คนเข้าถึงได้ง่าย สาม. ก็คือเรื่องราวการต่อสู้ การฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อฝัน ซึ่งมันสร้างแรงบันดาลใจ
ครับผม
ในยุคที่คนอาจจะโหยหาความเชื่อมโยงจริง ๆ มากขึ้น การที่ศิลปินถ่ายทอดชีวิตตัวเองออกมาตรงๆ เนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ผูกพันกับคนฟังได้ลึกซึ้งกว่าแค่ภาพลักษณ์สวยๆ นะคะ
เห็นด้วยเลยครับ
แต่คำถามคือความจริงตรงนี้จะรักษาไว้ได้แค่ไหน เมื่อต้องเจอแรงกดดัน ความคาดหวังที่มากขึ้นในวงการกระแสหลัก อันนี้ก็น่าติดตามต่อไปค่ะ
ครับ มาถึงช่วงท้ายของการเจาะลึกเรื่องน้องต้นข้าวสุปรียาวันนี้กันแล้วนะครับ ก็ได้เห็นมุมมองหลากหลายน่าสนใจทีเดียว สรุปภาพรวมก็คือเรื่องของน้องต้นข้าวเนี่ยเป็นตัวอย่างของการผสมผสานระหว่างพรสวรรค์ ความมุ่งมั่นพยายาม แล้วก็การได้รับโอกาสที่ถูกที่ถูกเวลาจากคนที่มองเห็นคุณค่าจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือ ความสำเร็จช่วงแรก ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากระบบค่ายใหญ่แบบเดิมๆ แต่มาจากความจริงใจและคุณค่าในตัวเอง ที่มันเปล่งประกายออกมา จนไปเข้าตาคนที่มองหาเพชรจริงๆ
อืม
แล้วเรื่องนี้ก็อาจจะมองได้ว่าเป็นภาพสะท้อนของลูกทุ่งยุคใหม่ที่เชื่อมโยงกับคนเมือง กับวงการบันเทิงกระแสหลักได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีประโยคนึงที่คมคายมาก สรุปเรื่องนี้ได้ดีเลยนะคะ เขาบอกว่า คนที่มีฝันไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่หรูหรา แต่คนที่ไม่หยุดตามฝัน จะมีคนพาเขาไปอยู่ตรงนั้นเอง
โห จริงครับ
น้องต้นข้าวคือตัวอย่างชัดๆเลยค่ะ มันยืนยันว่าพรสวรรค์กับความตั้งใจจริงนี่มันทรงพลังมากจริงๆ
ครับ
ที่จะถูกมองข้าม ไม่ว่าจะมาจากไหน แล้วโอกาสก็มาได้จากทางที่เราคาดไม่ถึงเสมอ อย่างที่คุณเอก้าวข้ามกรอบเดิมๆมาให้โอกาสน้อง ก็เป็นตัวอย่างว่าแค่มีสายตาที่มองเห็นคุณค่า มันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ขอแค่เรามีของแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง
เป็นบทสรุปที่ดีมากๆเลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดหน่อยนะครับ ให้ลองเอาไปคิดกันต่อ
ได้เลยค่ะ
คือ การที่เสียงจากชนบท หรือจากเวทีเฉพาะทางแบบนี้ ก้าวเข้ามาอยู่ในแสงไฟซุปตาของกระแสหลักได้มากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านเคสอย่างน้องต้นข้าวเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับภูมิทัศน์วงการบันเทิง วัฒนธรรมของไทยที่กำลังเปลี่ยนไปในอนาคตหรือเปล่าครับ
อืม คำถามน่าสนใจค่ะ
แล้วก็อีกมุมหนึ่ง การร้องชีวิต หรือการนำเสนอความจริงใจ เรื่องราวส่วนตัวของศิลปินเนี่ย มันจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการเชื่อมต่อกับผู้ฟังในยุคต่อไป ได้จริงไหมแล้วจะเป็นยังไง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดช่างน่าเสียวสัน